อ้าวนะครับมีเพื่อนๆท่านไหนท่านใดเคยเจอไหมอาการแบบนี้นะครับที่เพื่อนๆได้ไปทำการแปลงเป็นคลัตช์มือมานะครับไม่ว่าจะเป็นเวฟ125เวฟ110i นะครับส่วนมากมักจะเจอปัญหาแบบนี้นะครับมันเกิดจากสาเหตุอะไรและก็ในขั้นตอนของการแปลงคลัตช์มือเนี่ยนะครับเราจะต้องไปพบไปเจอกับปัญหาอะไรบ้างในคลิปนี้นะครับจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้มาตอบคอมเมนต์ที่มีเพื่อนๆถามเข้ามาเกี่ยวกับการ แปลงระบบคลัตช์มือของ Honda Wave 125 แน่นอนละนะครับไม่ว่าจะเป็นเวฟ125 หรือว่าเวฟ 110i หรือว่าในรุ่นอื่นๆที่มีการดัดแปลงนะครับจากคลัตช์เท้านะครับไปเป็นคลัตช์มือนะครับแล้วทีนี้ก็มีเสียงมีคำถามนะครับแล้วก็มีปัญหาหลายๆอย่างตามมานะครับอาทิเช่นรถบางคัน นะครับรถบางคันเวลาที่เราไปทำการ แปลงคลัตช์มือมาแล้วนะครับคันสตาร์ทมันจะกระดิกตามรอบเครื่องนะครับอันนี้ก็เคยทำคลิปไปแล้วล่ะนะครับก็อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็ยังคงมีปัญหาเรื่องของนะครับไปแปลงเป็นคลัตช์มือมาแล้วนะครับน้ำมันเครื่องไม่เข้าไปหล่อเลี้ยง ชุดก้านชุดลูกสูบแหวนทำให้เครื่องพังก็มีแล้วนะครับแต่ในเคสนี้นะครับก็มีอีกหนึ่งคำถามเพิ่มเติมเข้ามาก็คือนะครับแปลงคลัตช์มือมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับหลังจากที่ใช้งานไปนะครับตอนนี้มีอาการเหมือน รถ คล้ายๆกับว่ารถคลัตช์ต่ำว่างั้นนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะ เหมือนกับรถคลัตช์ต่ำมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะเอานะครับเดี๋ยวจะเล่าให้เพื่อนๆฟังทีละช็อตทีละประเด็นกันเลยนะ เอานะครับประเด็นแรกนะครับที่หลายท่านเคยเจอนะครับ ในขั้นตอนของการแปลงคลัตช์มือไม่ว่าจะเป็นของเวฟ 110i หรือรุ่นไหนๆก็แล้วแต่นะ ในการแปลงคลัตช์มือนะครับปัญหาแรกที่เจอนะครับก็คือเวลาที่เรากดคันสตาร์ทแล้วนะครับคันสตาร์ท นะครับมันจะ คล้ายๆกับเรียกได้ว่ามันจะกระดิกตามรอบเครื่องเวลาเร่งเครื่องแรงๆคันสตาร์ทมันจะตกลงไปลากพื้นเลยนะครับคันสตาร์ทจะตกลงไปลากพื้นเลยนะครับ สาเหตุมันเกิดมาจากนะครับข้อแรกเลยนะครับที่คันสตาร์ทมันกระดิกสาเหตุมันเกิดมาจากเนื่องละ การที่เรามาทำการเชื่อมตรงนี้นะครับเรามาทำการเชื่อมตรงนี้นะครับจุดที่เราเชื่อมเนี่ยนะครับเราจะเชื่อมไม่ให้คันเกียร์ไม่ให้เวลาที่เราเข้าเกียร์เนี่ยไม่ให้มันเป็น2พัก2ระดับนะให้มันเข้าเกียร์กลึบครั้งเดียวเลยนะครับไม่ให้มันมีระยะฟรีนะครับพอเราไปเชื่อมปั๊บมันเป็นยังไงล่ะผลตามมานะครับ คือเวลาที่ท่านจะมาเชื่อมตรงนี้นะครับคือท่านจะมาเชื่อมตรงนี้แต่ว่าท่านปล่อยไฟเข้าตรงนี้ ปล่อยไฟเข้าแกนสตาร์ทนะครับพอปล่อยไฟเข้าแกนสตาร์ทข้างในมันเป็นเฟืองเฟืองมันสวมกันอยู่เฉยๆนะครับเฟืองมันสวมกันอยู่เฉยๆมันไม่สนิทกันทีนี้ไฟมันกระโดดหากันพอไฟมันกระโดดหากันมันก็กลายเป็น
นี่ก็คือนะครับลักษณะปัญหาที่เคยเจอนะครับที่เคยแก้ไขในกรณีที่ไปทำการแปลงสตาร์ทมือแปลงคลัตช์มือมานะครับนี่เวลาเราติดเครื่อง
รอยอาร์ครอย ละลายติดกันนั่นแหละนะครับทีนี้มันมีรอยอาร์ครอยละลายติดกัน นะครับเวลาที่เราบิดเครื่องนี่ราวเกียร์พวกนี้มันหมุนมันก็จะบิดคันสตาร์ทถอยหลังไง
คันสตาร์ทนะครับมันจะกระดิกตามรอบเครื่องแบบนี้ยิ่งบิดแรงบิดไปแรงๆเนี่ยมันจะลงไปลูดพื้นเลยนะครับ
นะครับเพราะว่าเฟืองมันละลายติดกันอยู่ข้างในนะ มันเกิดจากการที่เราจะเชื่อมเนี่ยเราปล่อยกระแสไฟเข้าผิดตำแหน่งเลยนะ
ส่วนสาเหตุที่เจอนะครับก็คือสาเหตุที่เกิดขึ้นก็คือ
นะครับเพื่อนๆปัญหาแรกที่เจอนะครับ
ผลมาจากการเชื่อมเหล็กของเรานั่นแหละนะครับทำให้เฟืองสตาร์ทมันละลายติดกันอยู่ข้างในเนี่ยเห็นไหมเวลาที่ผมหมุนราวเกียร์เนี่ยราวเกียร์มันก็จะไปดึงคันสตาร์ทให้กระดิกเห็นไหมนะครับสังเกตดูดีๆนะครับไอ้แกนที่อยู่ฝั่งทางด้านซ้ายมือก็คือแกนสตาร์ทนะ เนี่ยเวลาเราหมุนเพลามันจะหมุนไม่ราบเรียบมันจะไปเบียดกันเลยเพราะว่าเพลามันเกิดรอยอาร์คนั่นเองนะครับมันละลายติดกันนะ นี่นะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหม แกนราวสตาร์ทมันก็จะขยับดุกดิกดุกดิกแบบนี้นะครับเพื่อนๆเรามาดูหลังจากที่เราได้ทำการแก้ไขแกนสตาร์ทไปแล้วมันจะลื่นแบบนี้นะครับ นี่เป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับนี่มันจะลื่นอย่างนี้เลย นะครับคันสตาร์ทมันจะไม่กระดิกแล้วถ้าหากว่าเราได้ทำการแก้ไขแล้วนะครับนี่หมุนติ้วเลยนะครับไม่ฝืดไม่ติดไม่ขัดแล้วนะครับสำหรับอาการคันสตาร์ทกระดิกนะครับเพื่อนๆนะครับก็ว่ากันไปตามนั้นเลยนะครับเพื่อนๆเราก็แนะนำแนวทางการแก้ไขให้เพื่อนๆนะสำหรับเพื่อนๆที่เคยเจอปัญหานี้
ในส่วนปัญหาที่2นะครับที่เจอกันบ่อยๆนะครับที่เจอกันก็คือทำแปลงคลัตช์มือมาแล้วนะครับลูกสูบเบรกลูกสูบติดนะครับ มันเป็นเพราะอะไรนะครับมันก็มีปัจจัยนะครับทุกท่าน ปัจจัยส่วนหนึ่งมาจากชุดเวทที่เราซื้อมาใส่เนี่ยนะครับปัจจัยส่วนหนึ่งมาจากชุดเวทนะเพราะว่า บางท่านนะครับเพราะว่าบางท่านเนี่ยนะครับ บางท่านไม่ บางท่านเขาไม่ได้เชื่อมชุดคลัตช์ไงเขาไม่ได้เชื่อมชุดคลัตช์ติดแต่ว่าเขาไปซื้อชุดเวทมานะครับไอชุดเวทที่เอามาสวมเข้าตรงนี้นะครับไอชุดเวทที่เอาเข้ามาสวมเข้าตรงนี้นะครับ
มันไม่มีรูน้ำมันว่าง่ายๆมันไม่มีรูน้ำมันนะ พอมันไปไม่มีรูน้ำมันนะครับมันก็จะเอาไม่มีช่องทางให้น้ำมันเข้าไปหล่อเลี้ยงพวก ก้านสูบนะครับโดยปกติแล้วน้ำมันมันจะเข้าไปรูตรงนี้นะครับรูตรงปลายนะ เอาบิดไปไม่ได้ บิดนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีรูอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะมองไม่เห็นนะแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับมันจะมีรูอยู่นะครับเพื่อนๆเห็นไหม น้ำมันเข้ามาตรงนี้พอเข้ามาในชุดคลัตช์นะครับหลังจากที่น้ำมันเข้ามาในชุดคลัตช์ตรงนี้ตรงหน้าคลัตช์มันจะเป็นกรองโรตารี่ออกจากกรองโรตารี่มันก็เข้าไปหล่อเลี้ยงชุดเฟืองออกจากชุดเฟืองนะครับมาหล่อเลี้ยงชุดบูทนะครับชุดบูทที่อยู่ภายในตรงนี้นะครับชุดบูทที่อยู่ภายในตรงนี้แล้วก็มาเข้ารูสุดท้ายนะครับรูสุดท้ายนี้จะเข้าไปที่ก้านสูบนะครับออกจากก้านสูบมันก็สลัดขึ้นไปหาเสือสูบลูกสูบแหวนแต่นะครับท่านไปซื้อ ชุดเวทที่ไม่ได้มาตรฐานเวทราคาถูกนะครับพอมาใส่ปั๊บมันไม่มีรูให้ น้ำมันเดินนะครับมันไม่มีรูให้น้ำมันเดินมันไปปิดช่องทางเดินของน้ำมันมันจะเกิดปัญหาตามหลังมาอันนี้คงเข้าใจนะ บอกไปแล้วนะทีนี้นะครับปัญหาที่3ที่เพื่อนๆเจอก็คือนะครับหลังจากที่ ได้ใช้รถไปสักพักหนึ่งหลังจากที่ไปแปลงนะครับหลังจากที่ไปแปลงคลัตช์มือมา ปัญหาที่เกิดก็คือนะครับคลัตช์ต่ำมันมีอาการคล้ายๆกับคลัตช์ต่ำตั้งยังไงมันก็ต่ำนะครับ สาเหตุนี้นะครับผมจะอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจนะแต่ก่อนมันเป็นชุดคลัตช์เท้านะครับแต่ก่อนเป็นชุดคลัตช์เท้านะครับเวลาที่เราเข้าเกียร์ทุกครั้งนะครับมันก็จะกดนะครับกดแล้วก็ปล่อยนะครับเราไม่ได้กดบ่อยเราไม่ได้กดทุกครั้งที่เรายกคันเร่งแต่ พอเราไปแปลงชุดคลัตช์มือมาปั๊บทีนี้นะครับพอไปแปลงชุดคลัตช์มือมาทุกครั้งที่เรายกคันเร่งเราจะบีบคลัตช์นะครับเราจะบีบคลัตช์พอการบีบคลัตช์ก็คือการกดตรงนี้เข้าไปนะครับการกดคลัตช์เข้าไปให้คลัตช์มันแยกตัวออกกดบ่อยเข้าบ่อยเข้าเนี่ยไอตัวเนี้ยมันก็จะหลวมเข้าหลวมออกเนี่ยมันจะหลวมเยอะกว่าเดิมหลวมไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะสไลด์เข้าสไลด์ออกนะครับฝั่งโน้นนะครับลูกปืนฝั่งโน้นมันสึกหรอลูกปืนมัน เริ่มหลวมเบ้าลูกปืนหลวมนะครับเพราะว่าเราไปกดไปกระแทกมันบ่อยไง นะครับเวลาที่เรากดคลัตช์ปั๊บนะครับแทนที่ว่าคลัตช์มันจะอยู่ตำแหน่งเดิมมันไม่อยู่ตำแหน่งเดิมแล้วทีนี้กดปั๊บนะครับ ตัวกลไกกดคลัตช์มาดันชุดคลัตช์ชุดคลัตช์ดันเพลากลับเข้าไปข้างในนะครับมันก็เลยกลายเป็นอาการคลัตช์ต่ำนั่นเองนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ให้เพื่อนๆไปพิจารณาดูด้วยนะครับว่า ถอดออกมาเช็คหน่อยนะครับว่าเพลาตัวนี้มันหลวมเกิน1 มิลหรือเปล่าหลวมเยอะไหมนะครับให้พิจารณาเรื่องนี้ด้วยนะครับ รวมไปจนถึง ชุดคลัตช์แผ่นนี่แหละนะครับชุดคลัตช์แผ่นนะครับบางทีชามคลัตช์เนี่ยมันสึกหรอมันหลวมมันโยกได้นะครับเวลามันทำงานไปมันหลวมบางทีมันก็หมุนในลักษณะควงสว่านไงหมุนไม่กลมหมุนไม่ตรงนะครับบางทีเรากดปั๊บมันอาจจะเอียงปั๊บอย่างนี้นะครับพอมันเอียงปั๊บทีนี้ พอมันเอียงเนี่ยมันก็จะกลายเป็นลักษณะของคลัตช์ต่ำได้เช่นเดียวกันนะครับพอเรากดชามคลัตช์เนี่ยชามคลัตช์ที่อยู่ตรงกลางมันอาจจะเอียงก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ให้ทำการถอดออกมาตรวจเช็คเลยนะครับมันไม่มีปัญหามาจากอย่างอื่นหรอกนอกเสียจากว่าจะเป็นที่น็อตมือน็อตยึดมือคลัตช์ข้างบนนะถ้าน็อตยึดมือคลัตช์ข้างบนหลวมนะครับมันก็มีอาการคลัตช์ต่ำได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะดังนั้นให้ไปพิจารณาแก้ไขถอดออกมาทำการตรวจเช็คสักนิดนึงนะครับเอานะครับในคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ